ลำดับที่ 9ผู้ก้าวล่วงปรโลกเสียแล้ว
เป็นที่ ยิ่งประกอบการต่อไปเถิดที่ใจ
พระพุทธภาษิต
โดยไม่รู้สึก ตัว
เอกธรรมตีตัสสะ
ใส่ไว้แต่
มุสาวาดิสะ ยันตุโน วิตินะปรโลกัสสะ นัตถิปาปังอาการิยัง แปลความว่า บุคคลผู้ล่วงธรรมอันเอกเสียแล้ว มีปกติพูดเท็จ มีปรโลกอันข้ามเสียแล้วจะไม่ทำบาปเป็นไม่มี อธิบายความ ธรรมอันเอกในที่นี้ท่านหมายเอาสัจจะ หมายความว่าคนไม่มีสัจจะมักพูดเท็จ ท่านว่าคนใดพูด10 คำจะหาจริงสักคำหนึ่งก็ไม่ได้คนนั้นชื่อว่ามักพูดเท็จ ข้อว่ามีปรโลกอันข้ามเสียแล้วนั้น คือไม่เชื่อเรื่องโลกหน้า บุคคลไม่มีสัจจะมักพูดเท็จและไม่เชื่อเรื่องโลกหน้าจะไม่ทำบาปเป็นไม่มี สัจจะในที่นี้ท่านหมายเอาสัจวาจาคือความจริงทางวาจา หมายความว่าพูดจริง อย่างไรก็ตามคำจริงที่นักปราชญ์ท่านสรรเสริญนั้นต้องเป็นความจริงที่มีประโยชน์ และถูกต้องตามทำนองคลองธรรมดังภาษิตว่า สัจเจอัตเทจะธัมเมจะ อหะสันโตปฏิทิตา สัตตบุรุษทั้งหลายตั้งอยู่ในสัจจะที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมคือถูกต้อง ดังนั้นสัจจะที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ใครและไม่ถูกต้องแม้จะจริงปราชญ์ท่านก็ไม่สรรเสริญ คำเท็จแต่ผู้พูดมุ่งประโยชน์และสำเร็จประโยชน์อย่างดีทั้งแก่ผู้พูดและผู้ฟัง ท่านให้อภัยไม่ถือเป็นบาป ตัวอย่างเช่นหมออาจกล่าวเท็จแก่คนไข้ของตนเพื่อไม่ให้คนไข้เสียกำลังใจ เพื่อให้มีกำลังใจโรคจะได้หายเร็ว เพราะท่านว่ากำลังใจของคนไข้สำคัญกว่ายา หมอจึงต้องให้กำลังใจแก่คนไข้เสมอแม้รู้ว่าต้องพูดเท็จบ้างก็ยอม การพูดเท็จที่มีโทษมากทั้งทางโลกและทางธรรมก็คือการพูดเท็จ ที่หักรานประโยชน์ผู้อื่นใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นยกย่องตนเกินความจริง คนสมัยโบราณถือสัจจวาจาเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะกษัตริย์จึงพูดกันติดปากว่า กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำคนมักพูดเท็จคนอื่นขาดความเชื่อถือพอถึงคราวสำคัญจะต้องพูดจริงขึ้นมาบ้างคนอื่นก็ไม่เชื่อถือ ได้รับอันตรายเองอย่างเรื่องหมาป่ากับเด็กเลี้ยงแกะ ในทางศาสนาท่านว่าสัจจะเป็นคำไม่ตาย สัจจังเวอมตาวาจาเอสะธโมสนันตโน ข้อนี้เป็นธรรมเก่า คนพูดจริงนำประโยชน์มาให้ตนและคนทั้งหลาย นำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส นำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างเช่น อธิมุตตกะสามเณรผู้ให้สัจจะกับโจรไว้แล้วก็รักษาสัจจะนั้น ไม่ได้ห่วงใยในชีวิตของตนและมารดา จนโจรเกิดความเลื่อมใส อีกท่านหนึ่งคือ มหาสุตสมบัณฑิตผู้ทรงให้ ปฏิญญาณกับโจรบริษัทแล้วรักษาสัญญานั้น ไม่ได้หวงแหนรักษาชีวิตเลย ท่านเหล่านั้นยอมสละชีวิตเพื่อรักษาคำสัตย์ ในที่สุดทำให้โจรบริษัทเลื่อมใสได้ บัณฑิตย่อมถือว่าการนิ่งเสียไม่ยอมพูดประเสริฐกว่าการพูดเท็จ เพื่อหักรานประโยชน์ผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่น คำสัตย์ท่านถือเป็นคำสุภาษิตอย่างหนึ่งดังที่พระศาสดาทรงแสดงไว้ ในสุภาษิตสูตร ปัญจกนิบาตอังคุตตรนิกาย อังคุตตรนิกายว่า วาจาประกอบด้วยองค์ห้าเป็นสุภาษิตคือ 1 พูดถูกการ 2 พูดจริง 3 พูดไพเราะอ่อนหวาน 4 พูดมีประโยชน์ 5 พูดด้วยจิตเมตตา ส่วนในสุภาษิตสูตร ตาติยวรรคแห่งสุตตนิบาตทรงแสดงลักษณะแห่งคำสุภาษิต4คือ 1 พูดคำดี 2 พูดเป็นธรรม 3 พูด คำน่ารักน่าพอใจ 4 พูดคำสัตย์ จะเห็นว่าทั้งสองแห่งขาดคำสัตย์ไม่ได้ เพราะคำสัตย์เป็นลักษณะสำคัญของวาจาสุภาษิต คำเช่นนั้นไม่ทำตนและผู้อื่นให้เดือดร้อน นักปราชญ์บางท่านกล่าวว่าคนพูดเท็จนั้นเป็นคนสิ้นคิด คือไม่สามารถเอาความจริงมาพูดได้ เป็นคนขลาด เพราะไม่กล้าพูดความจริง อาจจะมีคนชอบพูดเท็จแย้งว่าคนพูดความจริงต่างหากเล่าเป็นคนสิ้นคิด เพราะไม่สามารถหาความเท็จมาพูดได้ ธรรมดาความจริงเป็นสิ่งมีอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องเที่ยวแสวงหา แต่ความเท็จจำเป็นต้องเสกสรรปั้นแต่งขึ้น ใครจะพูดความจริงก็พูดได้ทันทีตามที่รู้ที่เห็น เพราะฉะนั้นพวกเด็กๆก็พูดความจริงได้ แต่คนพูดเท็จเก่งจะต้องเป็นคนฉลาดมาก เพราะสามารถพูดเรื่องไม่จริงให้คนเห็นว่าจริงได้ อย่างไรก็ตามคนมักพูดเท็จนั้นจะต้องมีความจำดีจึงจะเท็จไปได้ตลอด คือจะต้องคอยจดคอยจำว่าเคยเท็จไปอย่างไรบ้าง มิฉะนั้นจะต้องถูกจับได้อย่างแน่นอน เมื่อมีผู้จับได้บ่อยเข้าความเคารพเชื่อถือในบุคคลนั้นก็หมดไป เหลืออยู่แต่ความรังเกียจเหยียดหยามหัวเราะเยาะเล่น จะพูดจาอะไรจริงจังสักครั้งหนึ่ง คนทั้งหลายก็เห็นเป็นเท็จไปอีก ตกลงเสียคนไปทั้งชาติ ส่วนข้อว่าผู้มีปรโลกอันข้ามเสียแล้วนั้น คือผู้ไม่เชื่อปรโลก ไม่เชื่อว่าชาติหน้าจะมีจริง ไม่เอาใจใส่ต่อเรื่องชาติหน้า เข้าทำนองว่าขอมีความสุขสบายในชาตินี้ชาติหน้าจะเป็นอย่างไรก็ช่างมัน อรรถกถาแห่งพระคาถานี้แก้ว่า ผู้มีปรโลกอันปล่อยเสียแล้ว วิสัทธะปรโลกสะ ตีความว่าไม่เอาใจใส่ต่อปรโลกคือโลกหน้า เทียบคำว่าวิสัทธะสมาจาโร คือผู้มีความประพฤติอันปล่อยแล้ว ไม่เอาใจใส่ต่อความประพฤติไม่มีมัญญาตอันดีงาม ปล่อยกิริยาวาจาตามสบาย เป็นคำที่พระพุทธเจ้าใช้เรียกพวกนักบวชนอกพุทธศาสนาบางพวก เช่นพวกเปลือยกาย ไว้ผมยาวไม่สระไม่ล้าง เช็ดอุจจาระด้วยมือเป็นต้น นักบวชพวกนี้เรียกว่าเป็นผู้มีสมาจารอันปล่อยเสียแล้ว ฉบับอังกฤษของดร.ราชกิตนันแปลคำ วิจินนะปรโลกสะว่า scoff at another world คือเยาะเย้ยหรือหัวเราะเยาะโลกอื่น รวมความว่าไม่เชื่อโลกอื่น ใครเชื่อเข้าคนพวกนั้นก็หัวเราะเยาะเอาว่าเป็นคนโง่ ยอมเชื่อสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่กล้าทำความชั่วบางอย่างเพราะเกรงโทษในปรโลก เป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นเอารัดเอาเปรียบ ในสมัยพระพุทธเจ้าก็คงจะมี นักคิดพวกนี้เหมือนกันสมัยนี้เรียกนักคิดพวกนี้ว่า พวก จารวาก เป็นพวกวัตถุนิยม บรรดา ปรัชญาอินเดียนั้นมีจารวากสายเดียวเท่านั้น ที่ได้รับนามว่าเป็นปรัชญาวัตถุนิยม materialism ถือว่าวัตถุอย่างเดียวเท่านั้นจริง เรื่องจิตเรื่องวิญญาณเป็นเรื่องเหลวไหลความรู้สึกนึกคิดต่างๆเป็นผลของวัตถุ หมายความว่ามันมีขึ้นเพราะมีกาย จิตหรือวิญญาณนั้นว่าโดยตัวของมันเองแล้วไม่มี มนุษย์และสัตว์จึงเป็นวัตถุที่ประกอบขึ้นจากธาตุคือดินน้ำลมไฟ เมื่อตายแล้วก็เป็นอันหมดกันไม่มีโลกหน้าไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีนิพพาน เรื่องการทำบุญให้ทานเป็นเรื่องของคนโง่ถูกหลอกลวงให้ประพฤติดีเพื่อบังเกิดประโยชน์แก่ผู้สอนนั่นเอง เรื่องพระเจ้าต่างๆเป็นเรื่องเพ้อฝันหาสาระอันแท้จริงอะไรไม่ได้เป็นเรื่องของคนโง่หลอกคนโง่อีกชั้นหนึ่ง เพราะความเชื่ออย่างนี้จารวากจึงสอนว่าจงกินจงดื่มจงเพลิดเพลินเสียแต่วันนี้ ความเพลิดเพลินนั่นเองเป็นสาระสำคัญของชีวิต และเชื่อว่าความเพลิดเพลินเป็นความดีอันสูงสุดของมนุษย์ อันนี้ก็ตรงกับทัศนะของ พวก Hedonism หรือสุขนิยม คือว่าให้ได้ทำอย่างที่พอใจชีวิตเป็นที่สุดของชีวิตเองคือไม่มีชีวิตใหม่อีกแล้วทำนองเดียวกับที่ฝรั่งบางพวกถือว่า เราผ่านมาทางนี้เพียงครั้งเดียวไม่จำเป็นต้องควบคุมกิเลสตัณหาและสัญชาตญาณต่างๆ เพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่รับช่วงกันมา เพราะฉะนั้น จารวากเห็นว่าความสุขนั้นแม้จะยังคลุกเคล้าอยู่ด้วยความทุกข์แต่มันก็เป็นสิ่งดีงามประการเดียวในชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นจึงควรจับฉวยเอาไว้ การยอมทนทุกข์ในชาตินี้เพื่อความสุขในชาติหน้านั้นเป็นความเขลาอย่างยิ่ง ไม่มีคนฉลาดคนใดยอมทิ้งข้าวเปลือกเพราะเห็นว่ามันมีเปลือก ทิ้งปลาเพราะเห็นมันมีก้างเป็นต้น ความสุขและความทุกข์ย่อมคลุกเคล้ากันไป สุขโดยส่วนเดียวนั้นไม่มีทางที่จะหวังได้ จารวากยังให้คำคมไว้ด้วยว่า นกพิราบในวันนี้ดีกว่านกยูงในวันพรุ่งนี้ คือให้แสวงหาความสุขเสียในวันนี้ชาตินี้เท่าที่สามารถจะหาได้ อุดมคติของชีวิตคือความสุขความพอใจ แต่พอมาถึงปัญหาว่าควรจะแสวงหาความสุขอย่างไร จารวากก็ยอมรับเหมือนกันว่าการประกอบกรรมดีเป็นทางนำไปสู่ความสุข จารวากยังยอมรับศีลธรรมสากลของโลกอยู่ประยันใหญ่ ส่วนพระพุทธศาสนามีทัศนะที่ไม่ลงรอยกับจารวาก หลายประการเช่นพระพุทธศาสนาสอนให้ ถือธรรมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แม้จะต้องประสบทุกข์เพราะการประพฤติธรรมก็ขอให้ยอมสละทุกอย่างเพื่อธรรม ดังพระพุทธภาษิตว่าทนังจะเช อังคะวรสะเหตุ อังคังจะเชชีวิตัง รักขมาโน อังกังทะนังชีวิตันจาปิสับบัง จาเจนะโร ธรรมนรุสรันโต แปลว่า บุคคลพึงยอมสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงยอมสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต เมื่อระลึกถึงธรรมพึงยอมสละทั้งอวัยวะทรัพย์และชีวิต รวมความว่าให้ยอมสละทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตเพื่อรักษาธรรมไว้ จะกล่าวยายถึงความสุขความเพลิดเพลินเล็กๆน้อยๆจารวากไม่เชื่อโลกหน้าปฏิเสธเรื่องการทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย แต่พระพุทธศาสนายอมรับว่าโลกหน้ามีอยู่จริง การทำบุญอุทิศให้ผู้ตายมีผลจริง นรกสวรรค์มีจริง จารวากเน้นหนักเรื่องให้แสวงหาความสุขความเพลิดเพลินให้แก่ตน แต่พระพุทธศาสนาเห็นว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความประมาทโมเมาเกินไป จารวากให้หาความสุขเสียในวันนี้ชาตินี้ แต่พระพุทธศาสนาเห็นว่า ชีวิตในชาตินี้น้อยเกินไปเหมือนศาลาหยุดพักชั่วคราว ชีวิตอันยาวนานแท้จริงนั้นอยู่ในโลกหน้าคือนรกหรือสวรรค์ จึงควรยอมสละความสุขเล็กน้อยและในระยะสั้น เพื่อความสุขอันไพบูลย์ยาวนานในโลกหน้า เหมือนยอมเสียภาชนะดิน เพื่อได้ภาชนะทองคำ จารวากเห็นว่าวิญญาณหรือจิตเป็นผลผลิตของร่างกาย แต่พระพุทธศาสนาเห็นว่า กายเป็นผลมาจากวิญญาณคือวิญญาณเป็นผู้สร้างร่างกาย ตามหลักของปัจจัยาการที่ว่าวิญญาณปัจจยานามรูปัง วงเล็บเปิดนามรูปมีเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยวงเล็บปิด จิตและกายเป็นคนละอย่างแต่อาศัยกัน พระพุทธศาสนาทั้งสุญญวาทและ วิญญาณวาทเป็นจิตตนิยมเห็นว่าจิตมีความสำคัญกว่ากาย ธรรมทั้งหลายมีจิตเป็นหัวหน้าสำคัญที่จิตตรงกันข้ามกับจารวากทีเดียว บุคคลผู้ไม่เชื่อโลกหน้าทำบาปได้ง่ายกว่าผู้เชื่อเพราะเห็นว่าถ้าเอาตัวรอด ได้ในโลกนี้ก็เป็นอันปลอดภัยแต่คนเชื่อโลกหน้าแม้จะทำชั่วในที่ลับก็เกรงภัยในโลกหน้า จึงไม่กล้าทำถ้าทำก็ทำอย่างหวาดหวั่นต่อผลในโลกหน้า เมื่อทำความดีก็มีความมั่นคงกว่าคนไม่เชื่อโลกหน้าเพราะมีความหวังว่า หากกรรมนั้นยังให้ผลในโลกนี้ก็จะให้ผลในโลกหน้า ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าคนไม่มีสัจจะมักพูดเท็จ ไม่เชื่อปรโลกจะไม่ทำบาปเป็นไม่มี เรื่องนี้พระศาสดาตรัสขณะประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภนางจินจมานวิกา มีเรื่องย่อดังนี้ ในปฐมโพธิกาลคือระยะต้นแห่งการประกาศศาสนาของพระศาสดา เมื่อพระสาวกของพระองค์มีมาก ประมาณนี้ได้ เมื่อเทวดาและมนุษย์เป็นอันมากอย่างลงในอริยภูมิ และเมื่อพระคุณ สมุทัยของพระศาสดากำลังแผ่ไพศาลอยู่นั่นเอง ลาภสักการะและความนับถือเป็นอันมากเกิดขึ้นแก่พระศาสดาและพระสาวก พวกเดรัจฉีนิครนทั้งหลายเป็นเช่นเดียวกับแสงหิ่งห้อยท่ามกลางแสงอาทิตย์เป็นผู้เสื่อมจาก ลาภสักการะเพราะไม่มีใครนับถือ พวกเดรัจฉีเหล่านั้นยืนอยู่กลางถนนแล้วประกาศว่า พระโคดมเท่านั้นหรือเป็นพระพุทธเจ้า พวกเราก็เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ทานที่ให้แก่พระโคดมเท่านั้นหรือมีผลมาก ทานที่ให้แก่พวกเราก็มีผลมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงให้จงทำแก่เราบ้าง แม้กระนั้นก็ยังไม่ อาจยังลาภสักการะให้เกิดขึ้นได้ จึงประชุมลับกันว่า พวกเราควรหาโทษใส่พระสมณโคดมสักอย่างหนึ่ง ให้คนทั้งหลายหมดความเชื่อความเลื่อมใสในพระสมณโคดม ลาภสักการะความนับถือจะได้เกิดขึ้นแก่พวกเราอย่างเดิม เขาตกลงกันว่าจะใช้หญิงหนึ่งเป็นเครื่องมือทำลายชื่อเสียงของพระพุทธเจ้า ในครั้งนั้นมีหญิงคนหนึ่งชื่อจินจมานวิกา รูปสวยมากเหมือนเทพอัปสร ท่านว่ารัศมีออกจากกายของเธอ นางเลื่อมใสเป็นพวกเดียวกันกับเดรัจฉีพวกนั้น วันหนึ่งขณะที่จินจมานวิกาปริพาชิกาไปหาพวกเดรัจฉีที่อาราม ทำความเคารพแล้วยืนอยู่ ที่เคยมา เดรัจฉีย่อมแสดงอาการยินดีต้อนรับ เมื่อนางมา แต่วันนั้นทุกคนเฉยไปหมด นางพูดว่า พระคุณเจ้าดิฉันว่าอย่างนี้ถึง3 ครั้ง แต่พวกเดรัจฉีก็ยังคงเฉยอย่างเดิม นางคิดว่าเธออาจมีความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งจึงถามว่า ดิฉันมีความผิดอะไรหรือ ดิฉันได้ทำอะไรให้ไม่เป็นที่พอใจของพระคุณเจ้าหรือจึงพากันนิ่งไปหมดไม่ยอมพูดกับดิฉัน เดรัจฉีจึงกล่าวว่า น้องหญิงเจ้าไม่ทราบดอกหรือว่า เวลานี้ลาภสักการะของเราเสื่อมหมดแล้วเพราะใคร เพราะพระสมณโคดมคนเดียว เจ้าไม่รู้สึกเจ็บร้อนแทนเราบ้างเลยหรือ จิญจมานวิกาตอบว่า ความทุกข์ของพระคุณเจ้าทั้งหลายก็เหมือนความทุกข์ของตัวดิฉันเอง ไว้เป็นหน้าที่ของดิฉันเถิด จะจัดการให้เป็นที่เรียบร้อยทำลาภสักการะให้เกิดขึ้นแก่พระคุณเจ้าทั้งหลายดังเดิม ดังนี้แล้วหลีกไป นางแต่งกายอย่างดีห่มผ้าสีสวยเหมือนสีแห่งปีกแมลงค่อมทอง ถือของหอมและดอกไม้ มุ่งหน้าสู่วัดเชตวันในเวลาที่ชาวเมืองสาวัตถีฟังธรรม แล้วกลับออกมา นางเดินสวนเข้าไป เมื่อมหาชนถามว่าจะไปไหนเวลานี้ นางตอบว่า ธุระอะไรของพวกท่านในการไปหรือการมาของข้าพเจ้า ดังนี้แล้วเดินผ่านวัดเชตวันไปพักอยู่ที่วัดของพวกเดรัจฉีใกล้ พระวิหารเชตวันนั่นเอง ตอนเช้า เมื่อ อุบาสกอุบาสิกาชาวนครสาวัตถีออกจากนครไปวัดเชตวันเพื่อถวายบังคมพระศาสดา นางจิญจมานวิกาทำทีเหมือนว่าตนพักอยู่ในวัดเชตวันทั้งคืน โดยการเดินสวนออกมา เมื่ออุบาสกถามว่าท่านพักอยู่ที่ไหน นางตอบว่า ธุระอะไรของพวกท่านกับที่พักของข้าพเจ้า นางทำอยู่อย่างนี้ประมาณ2 เดือน เมื่อคนทั้งหลายถามอีกจึงตอบว่า ข้าพเจ้าพักอยู่ในพระคันธกุฎีของพระสมณโคดม ในวัดเชตวันนั่นเอง ปุถุชนทั้งหลายสงสัยกันมากว่า ข้อความที่นางจิญจมานวิกากล่าวนั้นเป็นความจริงหรือหนอ ส่วนพระอริยบุคคลไม่มีใครเชื่อเลย ล่วงไป 3-4 เดือน นางเอาผ้าพันท้องให้หนาขึ้น เพื่อแสดงว่ามีครรภ์ และคนทั้งหลายเข้าใจว่านางตั้งครรภ์ เพราะร่วมอภิรมย์กับพระโคดมบรมศาสดาที่ พระคันธกุฎีในวัดเชตวัน พอถึงเดือนที่8ที่9นางเอาไม้กลมๆผูกไว้ที่ท้องเอาผ้าห่มทับไว้ให้คนเอาไม้คางโค ทุบหลังมือหลังเท้าของตนให้บวมขึ้นให้มีอวัยวะต่างๆบอบช้ำ ล่อลวงคนทั้งหลายให้เข้าใจว่า ตนมีครรภ์แก่จวนคลอดเต็มทีแล้ว เย็นวันหนึ่งขณะที่พระศาสดากำลังแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางพุทธบริษัทในธรรมสภา นางได้เข้าไปยืนตรงพระพักตร์พระตถาคตเจ้าแล้วกล่าวว่า มหาสมณะ พระองค์ดีแต่แสดงธรรมแก่มหาชนเท่านั้น กระแสเสียงของพระองค์ไพเราะยิ่งนัก พระโอษฐ์ของพระองค์ดูสนิทดี แต่พระองค์ไม่ได้สนพระทัยในหม่อมฉันเลย หม่อมฉันซึ่งตั้งครรภ์ครบกำหนดคลอดแล้ว ครรภ์นี้อาศัยพระองค์ตั้งขึ้น พระองค์ไม่เอาพระทัยใส่ต่อเครื่องบริหารครรภ์เลย เมื่อไม่ทำเองก็ควรตรัสบอกสานุศิษย์คนใดคนหนึ่ง เช่นนางวิสาขา หรืออนาถปิณฑิกะ หรือพระเจ้าประเสนทิโกศลให้ช่วยเหลือในการนี้ พระองค์ทรงรู้แต่การอภิรมย์อย่างเดียว แต่ไม่ทรงสนพระทัยในเรื่องการคลอดของหม่อมฉันเลย ความพยายามของนางประหนึ่งจับก้อนคูถขึ้นปามณฑลพระจันทร์ พระตถาคตเจ้าหยุดแสดงธรรมครู่หนึ่ง เมื่อนางพูดจบ พระพุทธองค์ตรัสด้วยกระแสเสียงอันเรียบว่า น้องหญิง เรื่องนี้เราสองคนเท่านั้นที่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง นางจิญจมานวิกาคงโกรธมาก เต้นด่าพระตถาคตเจ้าจนเชือกขาด ตำนานเล่าว่าเมื่อพระศาสดาตรัสเช่นนั้นแล้วร้อนถึงท้าวสักกะเทวราชเสด็จมาพร้อมด้วยเทพบุตรสี่องค์ เทพบุตรแปลงเป็นลูกหนูเข้าไปกัดเชือกที่นางผูกไว้จนเชือกขาด ผ้าและท่อนไม้ก็หล่นลงมาผู้เขียน ผ้าและท่อนไม้กลมเกลี้ยงหล่นลงมาจากท้องของนาง มหาชนได้เห็นกับตาเช่นนั้นก็แช่งด่านางจิญจมานวิกาว่า เป็นหญิงกาลกันนีใส่ร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาเหล่านั้นถมน้ำลายใส่บ้าง ขว้างด้วยก้อนหินและท่อนไม้บ้างฉุดกระชากออกจากวัดเชตวัน พอลับครองพระเนตรของพระศาสดาไปเท่านั้น จิญจมานวิกาก็ถูกแผ่นดินสูบไปเกิดในอเวจีมหานรก วันรุ่งขึ้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภา ถึงเรื่องที่นางจิญจมานวิกาใส่ร้ายพระพุทธเจ้าและถูกแผ่นดินสูบ พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายแม้ในกาลก่อนนางจิญจมานวิกานี้ก็เคยหาเรื่องใส่ร้ายเรา และถึงความพินาศแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วตรัสใจความสำคัญในมหาปทุมชาดกว่า ผู้เป็นใหญ่ยังไม่เห็นโทษน้อยใหญ่ของผู้อื่นโดยประการทั้งปวงแล้ว ไม่พิจารณาเห็นด้วยตนเองแล้วไม่พึงลงโทษ วงเล็บอาชญา ความย่อในมหาปทุมชาดกนั้นดังนี้ ครั้งนั้น นางจิญจมานวิกาเป็นหญิงร่วมสามีกับพระมารดาของมหาปทุมกุมาร นางเป็นมเหสีองค์หนึ่งของพระราชา วงเล็บเปิด พระราชบิดาของพระปทุมกุมารโพธิสัตว์วงเล็บปิด นางมีจิตปฏิพัทธ์ในพระปทุมกุมารนั้น จึงเย้ายวนชวนเชิญให้ประกอบกาเมสุมิจฉาจารกับนาง แต่พระโพธิสัตว์ไม่ทรงยินยอม ไม่ยอมตามอย่างนั้นด้วยเห็นเป็นเรื่องน่าบัดสี นางจึงแกล้งทำอาการว่าเป็นไข้ และมีอาการแห่งผู้ตั้งครรภ์ เมื่อพระราชาตรัสถามก็ใส่ความว่า พระปทุมกุมารราชโอรสของพระองค์ทำให้หม่อมฉันมีอาการอันแปลกนี้ พระราชาทรงกริ้วจึงให้ทิ้งพระโพธิสัตว์ลงยังเหวที่ทิ้งโจร เทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่ภูเขา ได้รับพระโพธิสัตว์ไว้ ให้ประดิษฐานอยู่ที่พังพานของพญานาคราช พญานาคราชนำท่านไปสู่นาคพิภพ แบ่งราชสมบัติให้ครองครึ่งหนึ่ง พระโพธิสัตว์อยู่ในนาคพิภพหนึ่งปีหนึ่ง อยากจะบวชจึงไปสู่ หิมวันประเทศ บวชได้ฌานและอภิญญา ต่อมาพรานไพรผู้หนึ่งมาพบพระโพธิสัตว์เข้าจำได้ จึงกลับไปกราบทูลพระราชา พระราชาเสด็จมาเฝ้าทรงทราบเรื่องความเป็นมาทั้งปวงแล้ว ทรงเชื้อเชิญให้ไปครองราชสมบัติ แต่ท่านทรงปฏิเสธ และขอร้องให้พระราชาครองแผ่นดินโดยธรรม อย่าได้มีอคติ พระราชาเสด็จกลับพระนครให้จับพระมเหสีผู้กลั่นแกล้งใส่ร้ายพระโพธิสัตว์นั้น ไปทิ้งในเหวที่ทิ้งโจรแล้วครองแผ่นดินโดยธรรม พระศาสดาทรงประชุมชาดกว่า หญิงผู้นั้น ในกาลนั้นได้มาเป็นนางจิญจมานวิกา ส่วนปทุมกุมารคือพระองค์เอง พระตถาคตเจ้าตรัสในที่สุดว่า บุคคลผู้ล่วงธรรมอันเอกเสียแล้ว มีปกติพูดเท็จ มีปรโลกอันข้ามเสียแล้วจะไม่ทำบาปเป็นไม่มี